สวัสดีนะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับเป็น D-Max 4 ประตู นะครับติดตั้งเป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะ
แม้ว่าเธอ
เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ
จะไม่เชื่อใจ
นั่งสบาย
หน้าตา
ขยับเบาะไม่เยอะนะครับ
อย่างฉัน
เลือกใช้สินค้านะครับ เสียงกลางเป็นของแบรนด์ DS18 นะครับ sub bass เป็น AP Audio Power Amp นะครับเป็นของ Audio Cord มาฟังเสียงกันเลยนะครับ เสียงดังสั่นๆนี่คือประตูร้านนะครับ
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตา ร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย
เสียงสั่นนี่คือประตูร้านนะครับรถไม่สั่นนะครับ
แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน
ดังมากครับ
เข้าไปสักหน่อย
เป็นเสียงเบสความถี่ต่ำนะครับฟังในมือถืออาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ในหัวใจ เธอ
แต่พื้นที่จริงนั้นเบสแรงมาก
แม้เส้นทาง ของเราต่างกัน
สังเกตได้จากประตูร้านนะครับ ที่สั่นกระพือไปตามเสียงเบสนะครับ
แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ค่อยเจียมที่หมายปองเธอ ก็ไม่เป็นไร
นะครับมัน เครื่องเสียงอยู่ ที่เทคนิคของการออกแบบนะครับตู้ซับแล้วก็เทคนิคของการปรับจูน นะครับ บางที่อาจจะใช้ของเหมือนกันนะครับแต่บอกเลยว่าเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับต้นฉบับ ของแท้นั้นต้อง K Sound ชลบุรีเท่านั้นนะครับในเรื่องของ คุณภาพเสียงแล้วก็คุณภาพของงานติดตั้งนะครับที่มีความเรียบร้อยแล้วก็ลงตัวเบาะนั้นนะครับนั่งได้สบายมากเลย เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนที่เรา นั่งเดิมๆรถเดิมๆที่เรายังไม่ได้ทำเครื่องเสียงเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลางแหลมเป็นของ DS18 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันเลย คันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับราคา 33,000 บาท เสียงกลางแหลมคู่หน้าเป็น8นิ้ว DS18 คู่หลังเป็น 6.5 นิ้ว DS18 นะครับ sub bass เป็น 12 นิ้ว AP Audio นะครับ Power Amp ขับกลางนะครับเป็นของ แล้วก็ pre เป็นของ Audio Cord นะครับ งานติดตั้งใน มาตรฐานของ Ks Sound ชลบุรีนะครับ ซึ่ง ลูกค้า ทั่วไทยนะครับไว้ใจว่าเครื่องเสียง4ประตูนั้นต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ เสียงที่เรียกว่า มีคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตั้ง จองคิวนะครับ เข้าไปที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound นะครับ ติดตั้ง 10 นาฬิกาเสร็จโดยประมาณก็1ทุ่มนะครับ